สวัสดีครับ วันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบท้องถิ่น เพื่อเตรียมสอบท้องถิ่นในรอบต่อไปสำหรับวันนี้เรามาเฉลยข้อที่ ห้าสิบหก กัน ข้อที่ ห้าสิบหก โจทย์ถามว่า ในกรณีที่ไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าส่วนราชการของเมืองพัทยาหรือผู้ดำรงตำแหน่งเทียบเท่า หรือมี แต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้ ให้ข้อใด แต่งตั้งพนักงานเมืองพัทยาคนหนึ่งเป็นผู้รักษาการ เป็นผู้รักษาราชการแทนได้ ช้อยมีดังนี้ กอไก่ปลัดเมืองพัทยาขอไข่นายกเมืองพัทยา คอควายนายอำเภององูผู้ว่าราชการจังหวัดจอจานสภาเมืองพัทยาข้อนี้ตอบข้อไหนครับข้อนี้ตอบข้อกอไก่นั่นเองปลัดเมืองพัทยาอธิบายขยายความให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับตาม พระราชบัญญัติ ระเบียบบริหารราชการเมืองพัทยาพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสองแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สาม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในมาตรา หกสิบ บัญญัติว่า ในกรณีที่ไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าส่วนราชการของเมืองพัทยา หรือผู้ดำรงตำแหน่ง เทียบเท่าหรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้ให้ปลัดเมืองพัทยาแต่งตั้ง พนักงานเมืองพัทยาคนหนึ่งเป็นผู้รักษาราชการแทนได้ทั้งนี้ให้ทำเป็นคำสั่งและประกาศให้ประชาชนทราบนะครับซึ่งอยู่ในมาตรา หกสิบ วรรคที่หนึ่งนี้คำตอบข้อนี้นะครับ มาดูวรรคสองกันครับวรรคสองหรือวรรคท้าย อำนาจในการสั่ง การอนุญาตอนุมัติหรือการปฏิบัติราชการที่หัวหน้าส่วนราชการของเมืองพัทยาหรือผู้ดำรงตำแหน่ง เทียบเท่าจะพึงปฏิบัติหรือดำเนินการตามกฎหมายกฎ ระเบียบข้อบังคับข้อบัญญัติหรือคำสั่งใด หรือ มติของคณะรัฐมนตรีในเรื่องใดถ้ากฎหมาย กฎระเบียบข้อบังคับ ข้อบัญญัติหรือคำสั่งนั้นหรือมติของคณะรัฐมนตรีในเรื่องนั้นไม่ได้กำหนดเรื่องการมอบอำนาจไว้เป็นการอย่างอื่น เป็นอย่างอื่นไว้เป็นอย่างอื่นหัวหน้าส่วนราชการ ของเมืองพัทยาหรือผู้ดำรงตำแหน่งเทียบเท่าอาจมอบอำนาจโดยทำเป็นหนังสือให้พนักงานเมืองพัทยาคนใดคนหนึ่ง ปฏิบัติราชการแทนได้แล้วแต่กรณีนะครับ ท่านก็ลองไปทำความเข้าใจในมาตรา หกสิบ ดูนะครับซึ่งข้อนี้อยู่ในวรรคที่หนึ่งเอง นั่นเอง ในคำตอบของ ข้อ ห้าสิบหก นะครับ ท่านสามารถติดตามชมการเฉลยแนวข้อสอบ ในข้อต่อๆไปได้ สาม ช่องทางดังนี้นะครับ หนึ่ง ช่องทาง เฟซบุ๊ก นะครับ สอง ช่องทาง ยูทูบ ช่องทางที่ สาม ก็คือช่องทาง ติ๊กต๊อก นะครับ ชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์ทั้ง สาม ช่องทางเลยนะครับ ส่วน ติ๊กต๊อก นะครับ ชื่อบัญชีภาษาอังกฤษชื่อว่า แอทประพันธ์สองห้าสองสาม แอท พี อาร์ เอ พี ยู เอ็น สองห้าสองสาม ส่วนบัญชีภาษาไทยไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊ก ยูทูบ ติ๊กต๊อก นะครับ ก็ชื่อประพันธ์ เวารัมย์นั่นเองนะครับ ท่านสะดวกช่องทางไหนก็สามารถไปติดตามชมการเฉลยแนวข้อสอบในข้อต่อๆไปเพื่อเตรียมความพร้อมในการสอบ ไม่ว่าจะเป็นการสอบแข่งขันบุคคลทั่วไปที่ยังไม่ได้เป็นข้าราชการหรือสอบสายบสายงานผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ ก็เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับวันนี้เราเฉลยข้อ ห้าสิบหก ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ